สวัสดีครับวันนี้เทพโจฟอร์ด นะครับจะมา แนะนำการแต่งรถสวยๆให้อีกคันนะครับข้างหลังของเทพโจฟอร์ดนี่เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ตัวเครื่อง สองจุดสอง แต่งเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมดูว่าการแต่งออกมาสวยๆนี่มีอะไรบ้างนะครับ มาดูเลย ตัวกระจังหน้านะครับเป็นแบบ Hammer นะครับตัวนี้สวยงามมากตัวนี้เห็นไหมครับว่าเป็น รุ่น Hammer และเข้ากันตรงข้างหน้านี่กับคำว่า Ford Ford สีแดงตัดดำนะครับ ตัวสกู๊ปฝากระโปรง สกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้ ก็ติดตั้งเข้ากับตัวพร้อมทำสีรถให้รถคันนี้เป็นสีเทาดำเราทำฝากระโปรงตัวนี้เนี่ย สกู๊ปฝากระโปรงให้เข้ากับตัวกระจังหน้านะครับซึ่งดูออกมาสวยงามมากนะครับอ่าต่อมานะครับ พามาดูนะครับ ด้านข้าง ด้านข้างมี มีคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อมีหมุดมาให้เรียบร้อยนะครับและ ตรงนี้พร้อมกับทาง ยางขอบสิบหกนะครับตัวนี้เป็นยางพร้อมแม็กนะครับยางจะเป็นของฮันกุ๊กให้นะครับอันนี้แต่งมาเป็นแนวทางให้ลูกค้าเลยอ่าตัวนี้มีลูกค้าคันลูกค้าท่านนี้อยากได้ตัว snorkel นะครับเราก็มีสามารถสั่งติดตั้งจากทางโชว์รูมนี้ได้เลยเราติดตั้งจากที่โชว์รูม snorkel นี่ออกมาให้เรียบร้อยเลยนะครับลุยน้ำได้เลยมั่นใจได้นะครับ อ่า กันศาสตร์นะครับ กันศาสตร์ครบชุดตัวเราหลังคาครบชุดเลยนะครับอ่าถ้วยรองมือจับนะครับดำด้านครับมีคำว่า Ranger นะครับ อ่าตัวข้างหลัง roll bar เหล็กอ่า roll bar เหล็กแข็งแรงนะครับอันนี้เป็นแนวทางให้ลูกค้าเลยไว้สำหรับลูกค้าที่กำลังจะตัดสินใจซื้อรุ่นนี้นะครับอยากได้แต่งแบบนี้แล้วครับนะครับ กันชนท้ายเหล็กมีหูนะครับ กันชนท้ายเหล็กมีหูสองข้างนะครับพร้อมเราย้ายเซ็นเซอร์มาอยู่ข้างหลังให้เรียบร้อยเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ พร้อมทั้งตัวมือจับฝาท้ายลายดาบนะครับแล้วก็มีครอบไฟท้ายมาให้พร้อมครบชุดนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ลูกค้า อยากได้ แบบนี้เลยนะครับถ้าชอบแบบนี้ นะครับเห็นว่าถูกใจนะครับสามารถติดต่อได้ทางเพจของทางเทพโจได้หรือถ้าลูกค้าอยากจะแชร์ในให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อรถนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ได้ในเพจตามที่ขึ้นมานี่เลยนะครับโอเคครับขอบคุณนะครับพบกันวันรับรถนะครับผม